บ่อยครั้งอะค่ะที่เราอะค่ะไม่อยากทำอะไรแล้วก็ไม่อยากให้ใครยืมเงินเราใช่ไหมคะแต่เราก็ปฏิเสธไม่เป็นเราก็รักษาน้ำใจเขาเราก็เกรงใจเขาไม่กล้าที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่สะดวกนะที่เราอะจะไม่ให้เขายืมเงินเราแล้วก็มีเหตุผลพอที่เราอะ ถ้าเรายืมกันแล้วอะแล้วถ้าไม่ได้คืนน่ะก็อาจจะเสียเพื่อนหรือว่าการยืมเงินเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะว่ามันจะเสียเพื่อนแล้วก็เสียมิตรภาพดีๆไปด้วยนะคะและก็การที่เรารู้จักปฏิเสธเป็นนะคะทั้งเรื่องของการที่เขาชวนไปเที่ยวแล้วเราติดธุระหรือไปเป็นเพื่อนแล้วเราติดธุระเราต้องอย่าเกรงใจนะคะเราจะต้องกล้าที่จะพูดค่ะและวิธีพูดง่ายๆเลยนะคะที่ปฏิเสธอย่างนอบน้อมแล้วก็สุภาพที่สุดก็คือไม่สะดวกค่ะคอนเซปต์นี้นะคะเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะกรณีใดๆนะคะไม่ว่ากรณีที่แบบว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวแล้วเราไม่ไปหรือว่ายืมเงินและเราไม่มีให้ยืมหรือยืมแล้วก็ไม่อยากให้ยืม ก็พูดไม่สะดวกค่ะและประโยคนี้มันจะเป็นตัว protect ชีวิตเพื่อนๆได้ด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ Love love.